DZee Gamer ภูมิใจเสนอ spoil เกมโคตรมัน Blox Fruits The Series มหากาพย์โจรสลัดเกรียนถ้าพร้อมกันแล้ว เริ่มได้ เอมิโกะช็อปร้านบริการสาย gaming ครบวงจร รับ gift game pass rate 6เติม Robux VIP เซิร์ฟเวอร์ rate 4.5 รับเติมคูปอง ROV ที่มีให้เลือกหลากหลายแบบ เติมเพชร Free Fire ราคาถูกถูกบริการรับฟาร์ม map Blox Fruits รวมถึง map King Legacy แถมมีบริการ ID เกมไก่ตัน map Blox Fruits อีกด้วยนะครับ และถ้าสนใจบริการอื่นๆ ก็มีให้เลือกในเพจอีกเยอะแยะเลย อย่าลืมไปใช้บริการเขาด้วย ไปเลย ไปเดี๋ยวนี้ เรื่องราวการเดินทางของเจ้า DZee ก็กำลังจะใกล้ถึงจุดจบแล้วนะครับ ตั้งแต่พี่แกมาเป็น rookie หน้าใหม่ และได้ก้าวสู่โลกโจรสลัดที่ต้องหาทางเอาตัวรอดจากนักล่าค่าหัว ที่พวกเขาจ้องจะปิดชีพเราอยู่ทุกๆเมื่อ แต่พี่แกก็สามารถก้าวผ่านมาได้จนมี level max และก็มีอาวุธยุทโธปกรณ์มากมายเลยนะฮะ แต่เพราะวิบากกรรมหรือส้นตีนอะไรก็แล้วแต่ มันก็มีอยู่สองอย่างแหละครับที่พี่แกไม่เคยได้มันมาครอบครอง นั่นก็คือดาบโยรุจิ๋วและผ้าคลุมของเจ้าหนวดดำที่ไม่ว่าเราจะหามันกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ก็ต้องพบกับความผิดหวังอย่างเดียว และในคลิปนี้เราก็จะไปลุยตามหามันกันต่อนะครับ และเราจะผิดหวังอีกหรือไม่ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย เปิดคลิปมาเราก็จะมาอยู่กับเจ้าแชงครูดผมแดงแรงฤทธิ์ที่พี่เกใส่หูเพื่อความแอบแบลด้วยเฮ้ยแก้ว ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ที่โลก3นะครับ ผมก็เลยซิ่งเรือกล้วยกลับไปยังเกาะแรก แต่ระหว่างทางมันก็มีแย้เจ้าทะเลโผล่มาดักหน้าเรา พี่แกก็เลยจะวอร์มไม้วอร์มมือกันสักหน่อยนึง แต่เมื่อเราหันกลับไปเจ้าแย้ตัวนั้นก็หนีหายไปเลยล่อหัวมาแล้วก็จากไป ใจร้ายสุดๆเลยมึงอะว่าแล้วพี่แกก็ได้มาคุยกับกัปตัน และได้วาร์ปกลับมาที่โลก2ทันที ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมาล่าหนวดดำเพื่อที่จะเอาผ้าคลุมของมันนะฮะ และในช่วงท้ายคลิปเราก็จะมาล่าค่าหัวด้วย เพราะว่าเรายังไม่เคยออกล่าจริงๆจังๆเลยสักทีนะครับ และพี่แกก็ต้องมาย้อมใจตัวเองหรืออันนา โดยใส่ผ้าคลุมสีดำที่มันคล้ายๆกับของหนวดดำอะไรงี้นะครับ จากนั้นเราก็ได้มาสุ่มผลสักหน่อย แถมเราก็ได้ผลน้ำแข็งมา ถือว่ามันโชคดีใช้ได้เลยนะครับเนี่ย เอาสิวันนี้เราจะต้องโชคดีตลอดทั้งวันแน่ๆเลยล่ะครับพี่น้อง ว่าแล้วเจ้าซีก็ได้สิ่งมาที่กินโซน และได้พาเรือหางสั้นของเราออกล่าเจ้าทะเลกันเลยแตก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 ดังเรือหางยาวแถวๆบ้านผมเลย ซึ่งเรือลำนี้ผมก็สงสัยมานานแล้วนะครับ ว่ามึงจะมีใบไปทำไม ในเมื่อเรือของมึงมีเครื่องเรือกันแล้ว งงตาแตกเลยโกเจ้าซีของเราก็ได้ซิ่งออกทะเลไปอย่างต่อเนื่อง แต่เรือลำนี้มันก็เป็นเรือฟรีแถมมันก็ช้าใช้ได้ เราก็เลยมาเปลี่ยนเรือเป็นเรือของพี่เอสและได้ซิ่งเรือโดนัทออกทะเลกันต่อเลย ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ใช้ผลแมกมาอยู่นะครับเพราะมันใช้ได้ดีในการล่าเจ้าทะเล แถม damage ของมันก็แรงสุดๆอีกด้วยล่ะฮะ พี่แกก็ได้ซิ่งไปเกาะนู่นทีเกาะนี้ที ไปหน้าปราสาทน้ำแข็งก็ยังไม่เจอ กลับมาหน้ากินโซนมันก็ยังไม่มี แล้วไอ้แย่มันหายหัวไปไหนล่ะเนี่ย แต่แล้วเรือโจรสลัดมันก็ได้โผล่มาแล้วครับทำให้ผมได้ใช้พลังแมกมาที่โคตรแรงอัดใส่พวกมันจนเรือทั้ง3ลำของมันนั้นแตกกระจายไปเลย แต่เรือลำน้อยของเราก็เกือบขิดกันเลยทีเดียวแล้วฮะ ผมก็ได้ซิ่งเรือโดนัทของเราต่อไปเรื่อยๆครับ แต่แล้วสายของเราก็ได้มารายงานว่าแย่นรกมันโผล่มาแถวๆกินโซนนะเว้ย พวกเราก็เลยมุ่งหน้าไปที่นั่นและก็นำใส่เจ้าแย่ยักษ์นั้นเข้าไป เฮ้ยพลังแรงเฟอร์แต่เมื่อมันตายก็ไม่มีใครได้กุญแจอะไรมาจากมันเลย จากนั้นเราก็อยากที่จะเปลี่ยนเผ่ากันสักนิดนะครับโดยเผ่าที่ผมเลือกใช้นั่นก็เป็นเผ่าไซบอร์กเพราะว่ามันสามารถขัด skill ได้เลยงี้ พี่แกก็ได้มุ่งหน้ามาที่เกาะชาร้อนชาเย็น และได้มาเปลี่ยนเผ่าด้วยเงินม่วง 3,000 กันเลย ว่าไปมันก็เปลืองตังค์ใช้ได้เลยนะไอ้มะเขือเอ้ย นี่เป็นไงเป็นไง พี่เชียงใส่แว่นตาความเท่เพิ่มขึ้นมากเลยละอีดอก วันแล้วผมกับเพื่อนก็ได้เดินทางมายังโคลอสเซียม เพราะว่าเราจะเริ่มการประลองฝีมือการต่อสู้กันเลย ซึ่งตอนนี้เราก็ได้ใช้ผลแมกมานะครับ แต่ผลนี้เราก็ combo อะไรไม่เป็นหรอก และใครดู TikTok ก็น่าจะรู้นะครับว่าผมนั้น combo เป็นแต่ผลซ้าย แต่แล้วเมื่อการประลองเริ่มขึ้น ผมก็ได้อ่าน skill มั่วๆไปดู แล้วก็เฮ้ยกูชนะเฉยเลยละนี่ มันเป็นไปได้อย่างไรนี่น้องบ่าว จากนั้นผมก็ได้กลับมารับหน้าที่เป็นชาวประมงหาแย้กันต่อนะครับ แต่แล้วเราก็แปลงร่างมาเป็น Fast and Furious เลยล่ะครับพี่น้อง If you see me and you see me and you know we have to go Fast and Furious
I wonder if you know how they live in Tokyo. If you see me, then you mean it, then you know you have to go Fast and Furious.
และผมก็มาคิดๆนะครับว่ามันก็แปลกใช้ได้เลย เพราะว่าผมนั้นมี game pass ของ drop แบบคูณ 2 แล้วก็ฆ่าเจ้าหนวดดำไปแล้วไม่ต่ำกว่า 20-30 รอบ แต่เราก็ยังไม่ได้ผ้าคลุมมันเลย ส่วนเพื่อนๆน้องๆบางคนที่มาคอมเมนต์นะครับว่าพี่ครับพี่ครับ ผมตีครั้งสองครั้งก็ได้ผ้าคลุมมาเลยนะครับพี่ เออ กูขอโทษ กูเกลือเองแหละ ชาติเบลอจังเลยนี่กู ผมนั้นก็ได้ซิ่งหาแย้กันต่อไปนะครับ และเมื่อซิ่งไปซิ่งมาไอ้แย้มันก็โผล่มาตรงหน้าเราเลยจ้าเอ baby เราก็เลยจัดกระหน่ำใส่มันเข้าไปยกใหญ่ แต่เราก็ต้องระวังตัวให้ดีๆนะครับ ไม่งั้นพี่เชงก็จะโดนกัดแขนขาดอีกครั้งก็เป็นได้ และแย้ตัวนั้นมันก็ตายหาไป แต่ก็ไม่มีใครได้ส้นตีนอะไรมาจากมันเหมือนเดิมเลยล่ะครับ และผมก็ได้มาหาเจ้าทะเลต่ออีกสักนิดเพื่อพี่แกจะโผล่มาให้เราฆ่ากันบ้าง และด้วยบารมีแขนข้างเดียวของพี่แชงครูดไอ้แย้หน้าส้นตีนมันก็โผล่ให้เรามาอ่านเล่นๆกันอีกครั้ง และเราก็ถวายน้ำลาวาให้มันแดก จนพี่แกกระอักลาวาตายหาไปเลย <laughs> แต่กูก็ยังไม่ได้กุนเชียงมาเหมือนเดิม และแล้วมันก็ถึงเวลาที่เราต้องมาประลองกันอีกครั้ง ซึ่งคนแรกที่เราเจอมันก็คือผลมืดนะครับ ส่วนเราก็ใช้ผลแมกมายิงกระหน่ำใส่ไป แบบมั่วๆเหมือนเดิม แต่ก็เฮ้ยกูเอาชนะเฉยเลยนี่ และพี่แกก็ขอแก้มือกันอีกครั้งนะครับ แต่พอผลแมกมา damage มันก็โหดเกินทำให้เจ้าซีชนะ2ครั้งรวดกันเลยทีเดียว จากนั้นยกที่ 3 ก็ได้เริ่มขึ้น โดยคนที่รอสู้ด้วยพี่แกก็ใช้ผลมังกรนะครับ แถมค่าหัวก็สูงใช้ได้เลยทำให้เรานี่สู้ยากใช้ได้ และผมก็ได้ใช้วิชาจุกรันเนอร์ที่ผมโค้ช professional จุกใส่พี่แกต่อไป แต่ครั้งนี้คู่ต่อสู้ของเราก็ไม่ใช่เล่นๆนะครับ พี่แกก็จุกเก่งใช้ได้เลย เอาซิเอาซิจุกปะทะจุกใครชนะกันวะเนี่ย ผมก็พยายามใช้ผมเพื่อให้พี่แก stun และก็อัดแมกมาเข้าไปที่ร่องดากและก็เอาเฮ้ยชนะอีกแล้วล่ะครับพี่น้อง จากนั้นเมื่อพวกเรา PVP เสร็จกันแล้ว ผมก็ได้มา spawn เรือเพื่อหาแย้กันต่อแล้วฮะ คือเราก็ต้องหามันให้เจอนั่นแหละ ไม่เจอเราไม่เลิกแน่นอน แต่เราก็ได้มาเจอกับพวกเรือโจรสลัดอีกครั้ง แต่รอบนี้เราก็ไม่ทันอัดมันครบทั้ง3ลำนะฮะ นั่นก็เพราะว่าเรือของเรานั้นได้แตกไปแล้ว เราก็เลยต้องมาเปลี่ยนเรือของเราให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นทำให้พี่แกได้มาใช้เรือเป็ดเพื่อล่าแย้กันต่อไปเลย และเราก็ได้ซิ่งเรือนี้ไปไปมาๆอยู่นานมา กจากนั้นเราก็ได้มาเจอแย้อีกตัวแถวๆเกาะหิมะทีมงานเกมทั้งหลายก็เลยช่วยเสิร์ฟส้นตีนให้มันแดกและแย้ยักษ์ตัวนั้นมันก็ตายห่าไปอีกตัวกันเลย และเมื่อมันตายผมก็ได้ถามเพื่อนๆนะครับว่ามีใครได้กุญแจไหมวะเนี่ยแต่ทุกๆคนก็ตอบอย่างพร้อมเพรียงว่าบ่ได้จักดอกละอีดอกไอ้ผมก็ได้ซิ่งมายังเกาะชาร้อนชาเย็นอีกนะฮะนั่นก็เพราะว่าเพื่อนของเรามันอยากที่จะลงดันกันแต่ระหว่างทางไอ้สโมเกอร์มันก็ยั่วส้นตีนของเราซะเหลือเกินผมก็เลยอัดโอวัลตินลาวาแบบจัดเต็มใส่มันจนมันนี่ขี้แตกตายคาส้วมไปเลยจากนั้นเราก็ได้มุ่งหน้าไปยังดันเพราะว่าเพื่อนของเรามันก็อยากที่จะลงดันฟินิกซ์พี่แกก็เลยพาเราว้าไปยังดันนั้นกันเลยซึ่งพอเข้ามาเราก็เพิ่งมารู้นะครับว่ามันไม่มีใครพาผลพามาเลยสักคนเดียวมาแล้วสิว่าเราจะชิบหายไหมนะครับว่าแล้วพี่แม็กมาของเราก็ถวายความร้อนแบบขั้นสุดให้กับพวกมันจนพวกเราสามารถผ่านเกาะแรกมาได้อย่างสบายหรือส่วนเกาะที่2ก็ไม่มีปัญหาอะไรเราก็ยังผ่านมาได้แบบเนิบๆต่อไปก็เกาะที่3ที่พวกเราต้องออกแรงอัดให้มากกว่าเดิมนะครับและเกาะที่4มันก็มันเข้าไปกันใหญ่เลยเพราะว่ามีไอ้เยเจ้าทะเลมากวนส้นตีนเราถึง3ตัวกันเลยและแล้วเราก็ผ่านพวกมันจนมาถึงเกาะสุดท้ายได้สักทีไหนบอสมึงอยู่ไหน มึงโผล่มาใช่ไหมโอ้พวกนี้เต็มไปหมดเลยจัดไปปึ๊บปึ๊บ ยัดอยู่ตรงนี้แหละ ไหนอยู่ไหนแล้ว อยู่ไหนอยู่นี่เหรอเอาดิ <laughs> สุดยอดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซึ่งมันก็เป็นอย่างที่เขาเล่าขานเลยนะครับว่าไอ้บอสของดันนี้มันก็โคตรโหดโคตรเย็ดฟัดมากขนาดเรารวมกัน3คนเลือดของพี่แกก็ยังไม่ค่อยยุบกันเลยลืมบอกไปนะครับว่าเพื่อนของเราคิดไปแล้ว1คนแต่สุดท้ายเราก็สามารถเอาชนะมันและก็เหลือเวลาอีกแค่1นาทีเท่านั้นนะฮะทำให้เราได้ fragment มาแค่นิดเดียวเลยแต่มันก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเป้าหมายของเรานะคือการล่าหนวดดำต่างหากพี่แกก็เลยกลับมาซิ่งเรือกล้วยกันต่อไปครับและเราก็ได้มาเจอเจ้าทะเลปลอมที่เกาะกะโหลกเราก็เลยอ่านมันไปได้แบบไม่ยากเย็นอะไรนี่ตายห่าไปเลยมึง จากนั้นผมก็ได้ซิ่งเรือไปซิ่งเรือมานะครับแต่แล้วเรือของเรามันก็ได้คว่ำลงไปแหละครับเกิดอะไรขึ้นกับตัวฉันล่ะคะและแล้วทีมงานของเราก็ได้มาเจอเข้ากับแย้หน้าปวกแถวๆกินโซนกันอีกครั้งแถมเลือดของมันก็ปาไปถึง200,000เราก็เลยยัดแมกมาเข้าไปที่เล็บขบของพี่แกต่อไปเรื่อยๆและเจ้าแย้ตัวนั้นก็ตายหาไปและรอบนี้เราก็โชคดีนะฮะนั่นก็เพราะว่าหนึ่งในทีมงานของเราได้กุญแจเรียกหนวดดำมาด้วยเอา moonwalk moonwalk แบบลาวา <laughs> ทำส้นตีนอะไรก็ไม่รู้และพวกเราทั้งหลายก็ได้มารอที่เกาะหนวดดำกันละครับและในระหว่างรอผมก็ขอว่าเอกันดูบ้างละนี้ วายเอว่าแล้วความกระหน่ำตำบอลของเราก็ได้เริ่มขึ้นแล้วเว้ยเพราะว่ามีคนมาอัดเจ้าบอสตัวนี้เป็น10คนเลยและเราก็หาเจ้าบอสไม่เจอกันเลยทีเดียวจนในที่สุดไอ้บอสตัวนั้นก็ตายหาไปอย่างรวดเร็วแถมเราก็ไม่ได้ส้นตีนอะไรมาจากมันสักนิดเดียวเลยแหละฮะทำไมพี่หนวดดำถึงใจร้ายกับเช้งขนาดนี้ไม่น่ารักเลยอ่ะ ไว้ คือตั้งแต่อัดคลิปมาการล่าหนวดดำก็เป็นอะไรที่ผมผิดหวังมามากที่สุดแล้วนะครับเนี่ย ตายไปเลยน้ำแข็งตายไปเลยกูรับมึงแรงแล้วนี่แต่ถึงเราจะผิดหวังมาแล้วกี่ครั้งต่อกี่ครั้งเจ้าซีก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับผมก็ได้ซิ่งเรือและออกตามล่าเจ้าแย้ทะเลกันต่อไปและเราก็ได้มาเจอมันอีกตัวสองตัวแถวๆเกาะซอมบี้และมันก็ขิดไปอย่างรวดเร็วแต่ก็ไม่มีใครได้กุญแจมาเหมือนเดิมและแล้วมันก็ถึงเวลาที่เราต้องฝึกการประลองของเรากันอีกครั้งเพราะว่าในไม่ช้าไม่นานเราก็จะออกล่าค่าหัวกันแล้วนะครับโดยคนแรกที่เราเจอก็คือผลสายฟ้า 29M ที่ถือว่าพี่แกโหดพอๆกับหัวแคนของเรากันเลยทีเดียวนะฮะซึ่งผมก็ได้ใช้แมกมายิงใส่พี่แกแบบมั่วๆไปเพราะว่าเราไม่รู้ combo ส้นตีนอะไรเลยผมก็ได้แต่ต่อและก็ต่อไปแต่สุดท้ายเราก็โดนโยรุบัฟ 29M ผ่าเข้าไปกลางหน้าจนเรานี่ตายห่าไปเลยบับบ้าบอได้ขนาดนั้นวะเฮ้ยจากนั้นผมก็ได้กลับมาหาแยกันอีกทีเพื่อว่าเราจะโชคดีบ้างอะไรอย่างงี้นะฮะแต่ผมก็ซิ่งเรือหามันเป็น10 นาทีไอ้งูบ้องหลามันก็ไม่โผล่หัวออกมาเลยแต่แล้วเมื่อมันโผล่มาไอ้แย้มันก็ไม่ยอมคายกุญแจมาเลยสักตัวเดียวนะครับจนสุดท้ายผมก็คิดที่จะแก้เบื่อด้วยการมาตัวบอสรอกันดูบ้างแล้วเราก็เลยซิ่งมาซื้อชิปและได้ขึ้นไปที่แลบการทดลองลับจากนั้นเราก็ว้าไปเจอกับเจ้าบอสรอทันทีไอ้กูรำคาญแรงแล้วหายังไงก็หาไม่เจอ อยู่ไหนอยู่นั่นควัดรัวๆควัดมัวตัวไปหมดมันหายแล้วอยู่นี่ โอ้โดนกู อยู่โน่อยู่ตรงโน่และด้วยความที่ damage ของเรามันแรงเกินไอ้บอสรอตัวนั้นก็สลบคาตีนเราไปอย่างรวดเร็วจากนั้นเราก็ได้มารออีกแล้วครับเพราะว่าเพื่อนของเรามันก็อยากที่จะอัดเจ้าบอสตัวนี้กันต่อนะฮะอีกรอบ จัดไป เอาไปเลย 20,000 เต็มๆเน้นๆบอสบักแล้วหายไปเลยจากนั้นพี่แกก็ได้กลับมาล่าแย้อีกตัว2ตัวกันนะครับแต่ก็ไม่มีใครได้กุญแจอะไรมาจากมันเลยสักคนเดียวผมก็เลยคิดว่าการล่าแย้ของเราเอาไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันเพราะว่าตอนนี้ผมจะเริ่มออกล่าค่าหัวกันแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย โอ้เรียบร้อย เรียบร้อยกู เฮ้ย 2.8 แล้ว 2 Yes no โอ้ยเฮ้ย 3M 3M แล้ว โอ้ยกูโดนรุม กูโดนรุมเพื่อ3ตัวไอ้สัตว์เอ้ย และหลังจากที่เราออกล่าค่าหัวแบบจริงๆจังๆกันไปแล้วตอนนี้ค่าหัวของผมก็ขึ้นมาที่ 3.3M แล้วนะครับก็น่าจะอีกสักประมาณ100 ปีละมั้งกว่าจะถึง 30M นะครับ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับค่อยๆฝึกและค่อยๆเก็บไปทีละนิดก็แล้วกันและในคลิปนี้เราก็ต้องผิดหวังกันอีกแล้วนะฮะเพราะว่าเรายังไม่ได้ผ้าคลุมหนวดดำมาเลยค่อยมาลุยต่อในคลิปต่อไปก็แล้วกันเนาะและในคลิปนี้ DZee Gamer ขอลาไปก่อนสวีเดนสวัสดีไปละจุ๊บๆ